ณ ป่าลึกลับภายในหุบเขาที่จัดงาน ในขณะนี้ งานพิธีสัญลักษณ์อันเป็นมงคลทั้งสี่รูปแบบได้เริ่มต้นขึ้นอย่างเป็นทางการแล้ว ส่วนสถานที่ประเมินสำหรับพิธีกรรมนี้คือ ป่าหมอกลึกลับแห่งนี้นี่เอง และประเมินโดยการเก็บคะแนน คะแนนของผู้เข้าร่วมทั้งหมดจะถูกตัดสินตอนหลังพิธีจบลงแล้ว ผู้ที่มีคะแนนสูงที่สุดจะได้รับรางวัลใหญ่ระดับหายากที่มอบโดยแผนกที่หกของสำนักงานกำกับดูแล รวมถึงคุณสมบัติในการสมัครเข้าทำงานกับสำนักงานกำกับดูแลอีกด้วย ป่าอะไรเนี่ย มีแต่หมอก แถมบรรยากาศยังน่ากลัวอีกด้วย แต่ข้าก็เดินมาตั้งนานแล้วนะ ยังไม่เห็นมีอะไรเลย รู้สึกแปลกๆจัง หลังจากเข้าสู่ป่าหมอกลึกลับแล้ว ผู้เข้าร่วมจะต้องพบเจอกับสัตว์ประหลาด สัตว์ร้าย อสูร รวมถึงปีศาจ หลังจากที่กำจัดพวกมันไปได้ ก็จะได้รับคะแนน ส่วนคะแนนก็ขึ้นอยู่กับความแข็งแกร่งของสัตว์ประหลาดหรือปีศาจ ยิ่งพวกมันแข็งแกร่งมากเท่าใด ก็ยิ่งมีคะแนนมากขึ้นเท่านั้น และในทางกลับกัน ถ้าเป็นสัตว์ประหลาดที่ตัวเล็กและอ่อนแอ ก็จะได้รับคะแนนเพียงเล็กน้อยเท่านั้น เจ้านี่จัดการได้ง่ายจริงๆ <laughs> แค่นี้ก็ได้คะแนนมาแล้ว แผ่นป้ายที่ทางสำนักงานกำกับดูแลแจกให้กับผู้ฝึกตนทุกคนตอนลงทะเบียน คุณสมบัติของแผ่นป้ายทำหน้าที่รวบรวมคะแนนจากสัตว์ประหลาดหรือปีศาจที่ถูกกำจัดแล้ว แผ่นป้ายมีความสำคัญมาก ควรเก็บติดตัวไว้ให้เป็นอย่างดี คะแนนสะสม หนึ่งร้อย คะแนน ข้าจะต้องเป็นที่หนึ่งให้ได้ เพื่อที่จะได้นำความรุ่งเรืองมาสู่หุบเขาแห่งแสงสว่าง แล้วหลังจากนั้นก็จะไม่มีใครมาดูถูกข้าอีก ถ้างั้นแล้วก็ สู้เว้ย นานมากแล้วนะ ที่ข้าไม่ได้มาป่าแห่งนี้ แล้วนี่ศิษย์น้องเล็กเดินไปทางไหนของนางนะ รู้สึกสังหรณ์ใจไม่ค่อยดีเลย ออกมาดีๆไม่ได้เหรอ แหกปากซะปวดแก้วหูเลย ก็บอกให้เงียบๆไงเล่า ไอ้บ้า อาปะปะปีศาจ เจอแค่นี้ก็สลบไปแล้วเหรอ นี่ถ้าข้าไม่ผ่านมา เจ้าคงถูกสัตว์ประหลาดกินไปแล้ว ถึงเหล่าหลิวจะไม่เก็บค่าสมัคร แต่เห็นได้ชัดๆเลยว่า มีคนโง่มากมายที่มาปราบสัตว์ประหลาดและปีศาจให้เขา ช่างโง่จริงๆ คงไม่ทันคิดสินะ ว่าจะต้องเอาชีวิตมาทิ้งไว้ที่นี่ คะแนนสะสม หนึ่งหมื่นคะแนน หืม นั่นมันสัญลักษณ์วงเวท ทำไมมันมาอยู่ตรงนี้ ดูจากลักษณะรูปแบบแล้ว คงไม่มีเพียงแค่วงเดียวแน่ๆ น่าจะมีวงเวทเล็กๆแบบนี้กระจัดกระจายออกไปในบริเวณอันใกล้เคียง เป็นอย่างที่ข้าคิดไว้จริงๆ มีสัญลักษณ์วงเวทอยู่ตามจุดที่คาดการเอาไว้ สัญลักษณ์ที่แท้จริงนั้นประกอบไปด้วยสัญลักษณ์วงเวทเล็กๆ ทั้งสี่ทิศทาง เปรียบเสมือนดวงตาของสัญลักษณ์ และเมื่อมันเปิดใช้งานทั้งสี่ทิศแล้ว ก็จะเกิดร่างสัญลักษณ์วงจรเวทขนาดใหญ่ การรวมตัวกันครั้งสุดท้ายคือ ความปรารถนาสี่รูปแบบที่แท้จริง สัญลักษณ์วงเวทประเภทนี้มีความซับซ้อนในการประสานกัน ดังนั้นจึงมีการป้องกันและปราบปรามอย่างเข้มงวด โดยทั่วๆไปแล้วจะใช้สัญลักษณ์วงเวทประเภทนี้ เพื่อการผนึกราชาสัตว์ประหลาด สัตว์ดุร้าย หรือสิ่งที่น่ากลัวอื่นๆ เพราะแบบนี้สินะ เหล่าหลิวจึงเป็นกังวลเป็นอย่างมาก มันจะต้องมีอะไรผิดปกติเกี่ยวกับผนึกอันเดิมหรือเปล่า ข้าจะต้องหาตัวนางสารเลวนั่นให้เจอก่อน แล้วเราจะได้รู้กัน ชิหลิงหลิง พวกจากศาลาเขาแสงจันทร์มากันกี่คนนะ พวกมันคิดจะตามล่าศิษย์น้องเล็กอยู่ ข้าจะจัดการมันเลยดีไหมนะ นางสารเลวนั่นกล้าดียังไง มาทำให้ข้าขายขี้หน้าแบบนี้ เดี๋ยวถ้าข้าเจอนางเมื่อไหร่ ข้าจะเอาคืนความอัปยศนี้ให้นางเป็นพันๆครั้งเลย ไม่ต้องกังวลไปพี่ใหญ่ ระหว่างทางมานี่ ข้าได้ยินพวกคณะกรรมการจากแผนกที่หกของสำนักงานกำกับดูแล บอกว่ามีหนองน้ำอยู่ในใจกลางป่าหมอกลึกลับแห่งนี้ แล้วที่นั่นก็คือสถานที่ที่มีกลิ่นอายของปีศาจที่แข็งแกร่งที่สุด พวกปีศาจตัวใหญ่ๆที่แข็งแกร่งและปราบยากหลายตัวยังคงหลับไหลอยู่ในบริเวณนั้นแหละ แล้วถึงแม้ว่าพวกเราจะไม่ใช่คู่ต่อสู้ของนางสารเลวนั่น แต่มีปีศาจตัวใหญ่ที่อยู่บริเวณตรงนั้น ก็เพียงพอที่จะจัดการกับนางแล้ว วิธีของเจ้านี่สุดยอดไปเลย แบบนี้ พวกเราก็จัดการกับนางได้โดยที่ไม่ต้องลงมือแล้วสินะ นี่พวกเจ้า ทำไมยังยืนอยู่ตรงนั้นอีก รีบๆไปหาตัวนางสารเลวหลิงหลิง แล้วพาไปที่หนองน้ำซะ ได้ได้ ทีนี้ละรีบเลยนะพี่ใหญ่ รีบไปรีบไป ไม่ต้องพูดแล้ว ศิษย์จากศาลาเขาแสงจันทร์วางแผนที่จะให้หลิงหลิง ซึ่งครั้งหนึ่งเคยเป็นสมาชิกอยู่ที่ศาลาเขาแสงจันทร์นั้น ต้องเผชิญหน้ากับปีศาจที่แข็งแกร่ง เพื่อในการล้างแค้นที่ทำให้พวกมันได้อับอาย แต่ทว่าพวกมันไม่รู้เลยว่าเซียวเฉิง ได้รับรู้ถึงเรื่องราวนั้นแล้ว และได้ส่งผู้คุ้มกันไปช่วยนางตั้งนานแล้ว เรื่องศิษย์น้องเล็กไม่ต้องเป็นห่วงแล้ว เพราะที่ตามนางไปนั้นทรงพลังมาก เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ข้าวางใจได้ เพราะเรื่องที่เร่งด่วนตอนนี้ก็คือ การสอบสวนเรื่องสัญลักษณ์เวทมนต์นี้เพิ่มเติม ใครอยู่ตรงนั้น
ข้า ข้าจะสังเวย สังเวยเพื่อพิธีบวงสรวงอันยิ่งใหญ่
เกิดอะไรขึ้น สภาพแบบนี้นี่มันคืออะไร
<laughs> องค์ราชาผู้ยิ่งใหญ่ ข้าขออุทิศชีวิตของข้าให้แก่ท่านตราบใดที่ท่านต้องการ
เจ้านี่พูดอะไรเนี่ย ข้าฟังไม่รู้เรื่องเลย เจ้าเป็นอะไรหรือเปล่า
<laughs> ข้าขอถวายพระพรในวันเกิดของท่าน
สถานการณ์ไม่ดีแล้ว เหมือนเขาจะถูกสะกดวิญญาณเอาไว้ อย่าโกรธข้าเลยนะ ข้าชกเจ้าก็เพื่อช่วยเจ้า หวังว่าจะได้ผลนะ เพราะข้าได้ปิดผนึกเส้นชีพจรลมปราณของเจ้าเอาไว้แล้ว ช่วงนี้เจ้าก็นอนหลับให้สบายเถอะ แต่สภาพของเจ้าไม่เหมือนกับที่โดนสะกดวิญญาณแบบธรรมดาธรรมดาเลย เป็นไปได้ไหมว่า หึ มีเรื่องเร่งด่วนอะไรอีกนะ เหล่าหลิวส่งอะไรมาอีก ข้าก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าเหล่าหลิวขายยาอะไรในน้ำเต้าของเขา ด้วยความสงสัยเซียวเฉิงจึงรีบแกะจดหมายที่เหล่าหลิวส่งมาเปิดอ่านทันที หึ นี่มัน แบบนี้ไม่ดีแน่ มันเกิดขึ้นได้อย่างไรกัน นครรัฐตอนใต้